ผลที่ 10 ผลชิคุชิคุหรือผลโรคระบาดเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือกัปตันเรือลำที่ 9 และหมอประจำเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำด็อกคิวซึ่งจากพลังของผลชิคุชิคุมันก็ทำให้ตัวของผู้ใช้มีความสามารถในการปล่อยโรคระบาดหรืออาการป่วยต่างๆใส่คนหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้จากเหตุการณ์การปะทะกันของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำกับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดตัวของด็อกคิวก็ได้ทำการปล่อยโรคระบาดที่มีผลในการเปลี่ยนแปลงเพศสภาพของลอกับพวกกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดได้ทั้งกลุ่มในขณะที่พวกลอนั้นอยู่ใต้ทะเลมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าระยะในการใช้งานพลังของผลชิคุชิคุนั้นก็ค่อนข้างที่จะกว้างไกลเป็นอย่างมากแต่ต่อมาเราก็จะได้รู้อีกว่าเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจากพลังของด็อกคิวก็สามารถถูกหักล้างได้โดยการที่ลอนั้นใช้ฮาคิที่แข็งแกร่งกว่านั่นเองครับซึ่งเรานั้นก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่านอกจากโรคระบาดที่สามารถสลับเพศของคนที่โดนพลังได้ตัวของด็อกคิวจะยังสามารถสร้างโรคระบาดอื่นๆที่ให้ผลแตกต่างกันหรือมีความรุนแรงมากกว่านี้ได้หรือไม่
お礼と言っちゃなんだが、どうだい？
怪しすぎだ。いらねえからさっさと行けよ。
あー、りんごちゃん、いただきまーす。
おいおい。